無敵の笑顔だらすメディア。白いその秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様。
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Racing Master Serve C นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกันนะครับ ครั้งที่แล้วนะ ตอนนี้การแข่งนะครับ Challenge หรือการท้าแมตช์นะครับผม แมตช์ท้าทายนะครับตรงนี้นะครับ มีอันดับการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงอันดับขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นะครับ นี่อันดับใหม่นะครับผม 1 2 3 นะครับ ซึ่งคนใหม่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้แต่เป็น Silvia เหมือนเดิมนะ Silvia เหมือนเดิม แล้วก็ดูในส่วนของเวลานะครับ เวลารู้สึกว่าที่ 1 ที่ 2 นี่จะเวลาสูงอยู่นะครับ แล้วก็ที่ 3 นะครับใหม่นะครับมาขึ้นมานะครับ เวลาตอนนี้เวลาสูงสุดอยู่ที่ 1 นาทีกับอีก 5.150 วินาทีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเจ้าคันแรกเลยนะครับผมคันแรกนะครับ นี่แก๊ง NR นะครับ แก๊ง NR ของเรานะครับ เป็นปรับจูนไปอยู่ที่ 2 3 1 3 2 นะครับ เป็น 5 เม็ดนะ ไปดูเลยดูซิว่าเขาขับกันยังไงกันบ้าง มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีเทคนิคการขับการเข้าโค้งแบบเนียนๆนะ กับเจ้า Silvia ถนนลื่นนิดหน่อยนะครับ มีฝนตกโปรยปลายนิดๆ น้ำขังเป็นจุดเป็นจุด ไหลไหลอยู่ สวยครับ โอ้ตีออกมาครับ กินพอดีเลย ได้ความเร็วเพราะว่าตรงนี้จูนปรับไปที่เครื่องไปที่ top speed นะ โค้งแบบเก็บเลยครับ 1 นาทีกับอีก 5 วิกว่าๆอ๋อนี่คืออันดับที่1นะครับปัจจุบันนะครับผมมาดูอันดับที่2กันบ้างนะครับ ค่ายเดียวกันนะครับผมค่ายเดียวกัน ค่ายสโมสรนะ ค่ายสโมสรรถนะครับไม่ใช่ค่ายมวยนะครับ โค้งกันแบบเนียนๆโหดๆกันไปเลยครับ อันนี้คืออันดับที่2ณปัจจุบันนะครับ แกว่งนิดนึง แต่ยังคุมอยู่ ฟุบ โอ้ยเป็นผมนี่ชนไปกำแพงที่เรียบร้อยแล้ว มาดีครับ อ๋อ โอเคครับผมที่2ของเรา แล้วก็มาดูที่3นะครับที่3ของอันดับตรงนี้ที่ได้นะครับผมไม่ได้ดูที่ความเร็วนะ ผมมาที่อันนี้อันดับก่อนนะ มาที่3ครับ อันดับ1 2 3ขับกันดีๆทั้งนั้นครับ อันดับต้นๆนะส่วนใหญ่จะขับเก่งกันครับ ปัดปัดแตะนิดหน่อย สะบัดเยอะ คุมอยู่ เรียบร้อยครับอันดับที่3ของเรา นี่คืออันดับณปัจจุบันนะครับผมณเนี่ยตอนนี้คือเหลือเวลาอีกประมาณ15ชั่วโมงเฮ้ย15ชั่วโมงถูกต้องละ15ชั่วโมงนะครับจะหมดกิจกรรมตรงนี้นะครับผมใน เซกชันที่2นะครับสนามของชิคาโก นี่คือ 3 อันดับแรกนะครับที่ ขึ้นมาปัจจุบันนะครับแบบไม่เป็นทางการของเรานะครับผม คันแรกจะเป็นจูนที่ 23132 นะครับ คันที่2นะครับจะเป็น 23232 นะครับ แล้วก็คันที่3นะครับก็เป็น 23132 นะ อันเดียวกันกับคันแรกนะใช่ไหม23132 โอเคครับอันเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นการจูนรถนะครับของแต่ละคนที่ได้จูนมานะครับ ของผมนี่อันดับที่เท่าไหร่นะโอ้โห 4,000 กว่าใช่ไหมของผม <laughs> ยังไม่ได้แข่งเลยเดี๋ยวลงไปแข่งก่อน แค่นี้ก็จะไม่ทันอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคครับอันนี้ก็เป็นการจัดอันดับนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมานะครับผมเวลายังไม่หมดนะครับเหลืออีกตั้ง15ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปแข่งกันได้นะครับเพื่อที่จะแย่งชิงอันดับนะครับผมสำหรับคนที่5เม็ดนะ <laughs> อย่างเราไม่มีสักเม็ดหรือเม็ดเดียวนี่ก็อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ก็ขอให้ได้อันดับต้นๆครับเพราะว่ายิ่งอันดับต้นๆปุ๊บติด1ในพันอย่างเนี้ยเราก็จะได้ไอเทมได้ของเอาไปอัพรถนะครับ นะในส่วนนี้จะได้เยอะอยู่ตั้ง20กว่านะครับ21นะครับอันนี้ก็18 16นะครับก็ตามลำดับนะครับใครอันดับสูงอันดับน้อยๆนะครับอันดับต้นๆพวกนี้ก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ โอเคครับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเพื่อนครับ อย่าลืมเข้ามาแข่งกิจกรรมกันนะครับตรงนี้นะครับเป็น challenge ของเขานะครับการท้าทายแมตช์นะครับผม ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับข่าวสารดีๆต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับหรือการแข่งขันนะครับเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสวัสดีครับ